สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
กรี๊ดลั่น โฟกัส จีระกุล ถูกลอตเตอรี่ สิบ ใบ แฟนๆแห่ยินดีเพียบ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท สอง สาม ล่าสุด ทางนักแสดงสาวอย่างโฟกัส จีระกุล ได้ออกมาโพสต์ว่าถูกลอตเตอรี่พร้อมระบุแคปชั่นว่า กรี๊ด กรี๊ด มันออกมา กรี๊ดมันออกมา โดยถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัว สอง ใบ แปดพัน บาท และถูกเลขท้าย สอง สาม จำนวน แปด ใบ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ